3 เดือน8 โลเลย เนาะ4 เดือน12 โลอุ้มไม่ไหวแล้วอุ้มไม่ไหวเลย แล้วมันจะเดินไหว
เดือนละโล
จะเดินไหวเปล่า มันจะคลานไหวหรือเปล่าเพราะมันอ้วนมากๆ อะ เจอกันแล้ว เจอกันแล้ว
เด็กไม่นอนแล้วมั้ย
เด็กแมวเด็กแมวง่วง
ง่วงมาเลย
เด็กแมวทาแป้งเด็กแมว ทาแป้งกับเด็กแมว ทาแป้งกับเด็กแมวอาจารย์ หายใจ ใช่ครับ ชูสองนิ้วด้วยค่ะลูก ชูสองนิ้ว เย้